ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครที่อยากจะเคียงคู่จะอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิตนะครับ โอเค น่าสนใจเช่นเคย คุณขอมาเราจัดให้นะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ The Star โอ้โห คนเด่นของสังคม ฝั่งคุณหรือเขาหรือทั้งคู่ The High Priestess ความมีเสน่ห์ ราชาเหรียญ King of Pentacles ฐานะดีแน่นอน ไม่เขาก็คุณหรือทั้งคู่ Wheel of Fortune โชคชะตานำพามาให้รู้จักกัน8ถ้วย Eight of Cups 3 ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ บางทีมันเป็นอุปสรรคเล็กน้อย หรือว่ามาเตือนอะไรเดี๋ยวมาขยายความกัน10 ไม้เท้าหรือ 10 คทา Ten of Wands แล้วก็10 ถ้วย Ten of Cups โอเค กองนี้ดีมากนะครับ คุณกองที่ 1 การดูดวงนี้เป็นดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ โอเค ใครอยากอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิตคุณกองที่ 1 ต้องทายว่า ประการแรกเลยนะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของคุณเองมีความโดดเด่นในแวดวงของคุณเองไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงล้นฟ้าแต่หมายความว่าเป็นที่รู้จักก็ได้ในแวดวงของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนใดๆก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมของคุณแน่ๆและความหมายที่สองคือเขาเองก็เป็นคนที่โดดเด่นในสังคมของเขาเช่นกัน คนที่อยากมาเคียงคู่เคียงข้างคุณแล้วมาจะเจอกันยังไง โชคชะตานำพามาแน่นอน โชคชะตาชักนำพามาแน่นอน บางทีอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันด้านการงานการเงินทำธุรกิจใดๆหรือแม้แต่มีคู่ค้าที่เกี่ยวข้องกันมี connection ที่เกี่ยวข้องกันแม้แต่เพื่อนชักนำมาก็ได้ เขามองคุณมีเสน่ห์มาก ในสายตาเขามองคุณมีเสน่ห์มากและคุณเองก็มองเขามีเสน่ห์มากเช่นกันต่างคนต่างมองซึ่งกันและกันว่าต่างคนต่างมีเสน่ห์ คนคนนี้ไม่ธรรมดา โปรไฟล์ไม่ธรรมดา โปรไฟล์ดี ฐานะดี การศึกษาดี การงานดี ดีแทบจะทุกอย่าง เรียกว่าราชาเหรียญนี่แทบจะไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลย ถ้าจะมีบ้างก็เป็นเรื่องนิสัยไลฟ์สไตล์ปลีกย่อยแล้วแหละนะ ราชาเหรียญนี่รวยแน่นอน ไม่ว่าฐานะจริงๆของเขาในสังคมจะร่ำจะรวยแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ความเป็นราชาเหรียญก็ทายได้อีกอย่างว่า ถ้าไม่ร่ำรวยมากก็คือเป็นคนที่มีกินมีใช้ไม่อดชีวิตสุขสบายแบบนี้ นี่ คนลักษณะนี้ที่อยากจะมาเคียงคู่คุณตลอดชีวิต ทำไมเขาถึงอยากจะเคียงคู่คุณตลอดชีวิต เพราะเขาเคยผิดหวังมา เขาเคยผิดหวังมาแล้วตอนนี้เขา move on แล้ว หรือกำลัง move on อยู่ และมีทีท่าว่าจะ move on ได้เร็วๆนี้ แล้วโชคชะตาไง โชคชะตาที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ โชคชะตาก็นำพาให้มาพบกัน ให้เขามาเจอคุณ ให้คุณมาเจอเขา เขารู้สึกได้ทันทีที่เจอคุณว่าคุณนี่แหละ ที่มีความเป็นพ่อของลูกหรือแม่ของลูก ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมด นี่คือพลังงานรวมนะครับ เขา move on หรือกำลัง move on มาเจอคุณ แล้วเขามั่นใจว่าคุณจะเป็นคู่ที่ดีของเขา เขาไม่อยากให้คุณหลุดมือเขาไปอีกแล้ว เขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณและไม่อยากผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกแล้ว ที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาใดๆอุปสรรคใดๆมีความเจ็บปวดใจใดๆ เขาจะใช้อดีตเป็นบทเรียน แล้วก็จะพยายามประคองถนอมความสัมพันธ์ปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ว่าคุณกับเขาในปัจจุบันนี้จะเริ่มสานสัมพันธ์กันในสถานะใดหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ แต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีโอกาสพัฒนาได้อย่างน้อยที่สุดก็เป็นเพื่อนที่ดีนะครับกองนี้นะ แรกๆอาจต้องปรับตัวกันหนักพอสมควร เพราะว่าดูทีท่าว่าต่างคนก็ต่างมีความโดดเด่นในสังคมตัวเองมาทั้งคู่ ดาวมาเจอดาวอ่ะดาวเด่นมาเจอกับดาวเด่น อาจจะแรกๆอาจจะมีอีโก้ใส่กันบ้าง หรือมีทิฐิใส่กันบ้าง หรือต่างคนต่างมีดี ต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์ต่างกันทำให้การวางตัวกันแรกๆยังขัดขัดเขินๆหรือไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ไม่ลงรอยไม่ได้หมายความว่าทะเลาะกันนะ แต่อาจจะหมายความว่าความชอบต่างกันไลฟ์สไตล์ต่างกัน หรือบางคนเท่านั้นบางคนบางคู่ อาจจะไม่ค่อยชอบหน้ากันในระยะแรกๆเป็นไปได้ ความสัมพันธ์ในระยะแรกๆจะค่อนข้างเป็นภาระหนักพอสมควร แต่คุณทั้งคู่จะปรับตัวกันไปได้ แล้วก็จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันในที่สุดว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างมองซึ่งกันและกันว่าเนี่ยแหละ คนคนนี้แหละที่จะสามารถพัฒนาเป็นคู่ครองได้ สามารถที่จะพัฒนาเป็นครอบครัวได้ตามความหมายนี้เลย หรือความหมายที่สองคือ เมื่อเจอกันแล้วคุ้นเคยกันอย่างประหลาด เหมือนรู้จักกันมาก่อน มีความสนิทสนมกันได้รวดเร็วราวกับว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันความหมายใบนี้นะครับ ตีความได้สองอย่างดังกล่าวนะ เอาเป็นว่ากองนี้พลังงานดีมาก ดีแทบทุกใบเลย ถึงจะมีใบเสียออกมาแต่ว่าแวดล้อมดี อันนี้เราเลยทายเป็นว่าเป็นอดีตของเขา แล้วก็เป็นเรียกว่าการใช้ประสบการณ์เพื่อแก้ไขปัจจุบันก็ได้ ไม่ต้องไปกลัวด่าผมบอกแล้ว ดาบบางทีเขามาเตือนว่า ระวังนิดหน่อยอย่างเช่นอดีตก็ได้หรือแม้แต่ถ้าตีความในทางปัจจุบันคือการคบกันใหม่ๆอย่างที่บอกเป็นภาระใจที่หนักเพราะว่าต่างคนต่างมาไลฟ์สไตล์อะไรต่างกันอาจจะไม่ได้อย่างใจระยะแรกๆก็ได้ตีความได้หลายอย่างดูไพ่ต้องดูให้กว้างให้ครบทุกมิตินะครับผมนะ กองนี้สบายๆคนที่อยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณตลอดชีวิตก็มีลักษณะดังกล่าว เท่าที่ดูแล้วก็คือต่างคนต่างมีดีมีข้อดีคุณงามความดีของตัวเองคนดีคนเด่นสองคนมาเจอกันก็ชักนำชักพากันไปสู่ความเจริญแน่นอน ดูแล้วไม่มีปัญหาใดๆกองนี้นะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ใช้เป็นแนวทางที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติจริงแล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงดวงส่วนหนึ่งความเชื่อส่วนหนึ่งเหตุการณ์จริงส่วนหนึ่งตัวเขาส่วนหนึ่งตัวคุณส่วนหนึ่งหลายๆองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องเอามากองรวมกันแล้วพิจารณาว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆร่วมกันทั้งคุณและเขานะครับความยินดีรออยู่คุณจะคว้าไว้ได้ไหมหรือจะเดินทางก้าวเดินร่วมกันไปได้แค่ไหนอยู่ที่คุณและเขาจะตัดสินใจร่วมกันแต่ตามดวงมาคุณจะได้เจอคนลักษณะนี้ที่อยากมาเคียงคู่เคียงข้างคุณตลอดชีวิตประมาณนี้ครับคุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อใครที่อยากจะอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปจนตลอดชีวิตหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับใครที่อยากจะอยู่เคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles คนโปรไฟล์ดีมาอีกแล้วตัวคุณหรือเขาThe Fool ราชาดาบ ผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า คนมีบารมี The Magician หกดาบไม่ต้องกลัวดาบหกดาบเป็นเรื่องของระยะห่างทางไกลมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเมืองอะไรแบบนี้ข้ามประเทศก็ได้8เหรียญ Eight of Pentacles จะมีการเติบโตไปด้วยกัน10เหรียญโอ้โหกองนี้รวยเฮงปังแน่นอน ไม่ว่าจะรวยอยู่แล้วหรือคบกันแล้วรวย The World ง่ายๆสั้นๆเลยสำเร็จ The World มาคือสำเร็จด้วยดี คุณกองที่2นะครับนะการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่พลังงานของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับโอเคคุณกองที่2ใครที่อยากจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิตเปิดมาใบแรกก็ราชินีเหรียญเลยทายว่าคุณเป็นคนโปรไฟล์ดีมีความเพียบพร้อมผมเล็งว่าใบนี้เป็นไพ่ฝั่งคุณคุณราชินีเหรียญไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานเป็นตัวคุณได้ไม่ต้องไปแยกชายหญิงนะครับความราชินีเหรียญคือผู้ที่มีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์รวยด้วย ในทางความหมายของไพ่คือร่ำรวยมีเงินด้วยส่วนชีวิตจริงจะร่ำรวยมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดว่ามันจะต้องตรง 100% เพราะว่าอย่างที่บอกว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านคนเป็นล้านนะครับใบนี้ออกมาคนที่มาเลือกใบนี้มีแนวโน้มที่จะสุขสบายดังกล่าวหรือพลังงานอาจสลับเป็นฝั่งเขาได้เช่นกันความราชินีเหรียญในพลังงานรวมอย่างที่บอกไม่ต้องไปแยกชายหญิง เป็นคนดีมีฐานะโปรไฟล์ดีก็แล้วกันไม่ว่าคุณหรือเขา โปรไฟล์ดีไม่พอยังมีความสุขเป็นคนเจ้าสำราญนิสัยบันเทิงได้มีความนิยมความสุขสุขนิยมอะไรแบบนี้จะเป็นคนไม่ค่อยเครียดมองโลกในแง่ดีก็ได้มองโลกในแง่ดีมีความสุขอยู่เสมอก็ได้ความ The Fool เนี่ยถึงจะตามหน้าไพ่จะดูประมาทไปนิดนึงเพราะไปยืนมีความสุขอยู่ริมหน้าผาแต่ก็เรียกว่ายังเอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์ และมีราชาดาบออกมาด้วย ใบนี้สามารถเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่เด่นคือ เขาคนนี้จะเป็นลักษณะของคนที่มีอำนาจมีบารมีอาจจะมีลูกน้องเยอะในชีวิตจริงหรือเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องควบคุมดูแลคนเยอะๆเป็นข้าราชการทหารตำรวจที่มีลูกน้องเยอะๆแบบนี้ก็ได้นะครับหรือแม้แต่ความราชาดาบนี่ตีความไปทางหมอศัลยแพทย์หมอผ่าตัดก็ได้ประมาณนี้ทรงๆนี้คนที่ทำงานเสี่ยงภัยก็ได้แต่เอาเป็นว่ามีบารมีแน่นอนเพราะความเป็นคิงนะแล้วก็ The Magician มาสนับสนุนว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันราวปาฏิหาริย์คนคนนี้โดดเด่นคือเป็นคนใหม่เอี่ยมที่คุณจะไม่เคยรู้จักมาก่อนคนเก่าๆหน้าเก่าๆที่เคยรู้จักแล้วไม่เด่น Magician นี่เด่นคือคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตเป็นคนใหม่จริงๆใหม่ต่อกันมาเจอกันราวปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะมีเหตุใดๆชักพามา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาจะมาเจอกันเป็นไปได้อย่างเช่นว่าเจอกันในงานมงคลไปทำบุญแล้วเจอกันหรือไปงานแต่งงานแล้วเจอกันไปทำกิจกรรมการกุศลใดๆแล้วเจอกันหรือแม้แต่ต่างคนต่างเป็นสายบุญแล้วเพื่อน ชักพามาให้รู้จักกันแบบนี้เป็นไปได้นะครับ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเป็นคนทางไกลกันพอสมควรทางไกลในแค่นี้ไกลได้แค่ไหนก็คือต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองได้ หรืออยู่เรียกว่าจังหวัดเดียวกันแต่อยู่คนละอำเภออยู่คนละเขตอะไรแบบนี้ก็ได้นะเอาเป็นว่ามีระยะทางมาเกี่ยวข้องจะไม่ได้เจอกันง่ายๆแบบ3นาที5นาทีปุ๊บปั๊บมาถึงไม่ใช่แบบนั้นจะต้องมีการเดินทางเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงขึ้นไปกว่าจะได้มาเจอกันได้หรือไกลกว่านั้นถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้ตอนนี้การเดินทางสะดวกขึ้นแล้วต่างประเทศก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอีกต่อไปแล้วก็ถ้าถามว่าเป็นต่างชาติได้ไหมก็มีโอกาสแต่ต่างชาติยังไม่เด่นผมมองว่าเป็นคนชาติเดียวกันนี่แหละแต่ไปอยู่ห่างไกลกันไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองหรือต่างประเทศดังกล่าวไม่ต้องกังวลถ้าทางไกลมากๆเพราะการเดินทางเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วตอนนี้ การพบกันของคุณและเขาจะส่งเสริมกันมากต่างคนต่างมีดีแล้วก็เรียกว่าคุณสมบัติของเขาคุณสมบัติของคุณจะส่งเสริมให้อีกฝ่ายดีขึ้นต่างคนต่างดีอยู่แล้วยิ่งมาเจอกันยิ่งดีขึ้นไปอีกความราชินีเหรียญกับความราชาดาบมาเจอกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยโปรไฟล์ดีกันทั้งคู่ขนาดนี้มาส่งเสริมกันแน่นอน เผลอๆการงานหน้าที่การงานของคุณกับเขาจะเป็นงานการที่อยู่ในสายงานเดียวกันหรือใกล้เคียงกันสนับสนุนส่งเสริมกันได้โดยตรงด้วยซ้ำหรืออย่างน้อยก็ต้องส่งเสริมโดยอ้อมละอย่างน้อยที่สุดเรียกว่าการคบกันครั้งนี้ไม่สูญเปล่าทายแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้หวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแต่หมายความว่าการสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันมันเป็น ความสัมพันธ์ที่ดีคุณอย่าไปคิดเรื่องผลประโยชน์คบกันด้วยใจก่อนถ้ามันจะมีผลประโยชน์ได้ตามมาเป็นโบนัสเป็นกำไรชีวิตก็ถือว่าน้อมรับไว้นะครับถือเป็นโชคดีกันแล้วกันอย่าไปคิดว่าเอ้ย เขาจะมาหวังผลอะไรเราไหมเราจะต้องไปหวังผลอะไรเขาไหมอย่าไปคิดอย่างนั้นมันจะจุกจิกเกินไปขออนุญาตแนะนำนะครับคุณกับเขายิ่งส่งเสริมกันยิ่งรวยยิ่งเฮงขึ้นเรื่อยๆอ้าวทายให้อย่างนี้เลย10เหรียญมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ความหมายที่1ตีตรงตัว10เหรียญการเงินนะตีตรงตัวเลยยิ่งคบกันยิ่งรวยนำพาโชคดีมาให้นำพาโชคลาภมาให้กันนี่ความหมายที่1ส่วนความหมายที่2 10เหรียญในความสัมพันธ์คือได้แต่งงานได้คบหาได้ลงหลักปักฐานได้10เหรียญสามารถตีได้2ความหมายเลยในหัวข้อนี้1คบกันแล้วรวย2ได้แต่งงานได้ครองคู่อ้าวสมหวังปิดท้ายด้วย The World ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตำราต่างประเทศระบุไว้ชัดเจนว่าถ้า The World ปรากฏคำจำกัดความสั้นๆของ The World คือ complete สำเร็จสมหวังทุกประการจริงๆ ไพ่หนึ่งใบความหมายหลากหลายเยอะแยะมากแล้วแต่บริบทแล้วแต่คำถามแต่คำจำกัดความของแต่ละใบนั้น The World คือ complete นะสำเร็จสำเร็จสำเร็จ คู่นี้ดีกองนี้ดี คนคนนี้ลักษณะดังกล่าวที่เขาอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตเรียกว่าถูกชะตากันตั้งแต่แรกเห็นนะแล้วก็เจอกันราวปาฏิหาริย์ไม่คาดคิดว่าจะมาเจอกันได้เจอกันแล้วดีพากันเจริญก้าวหน้าและในที่สุดจะมีความสำเร็จร่วมกันทุกประการทายให้อย่างนี้ ส่วนชีวิตจริงจะได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละท่านนะครับมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไปแล้วแต่บุญวาสนาที่สร้างสมสะสมกันมานะครับประมาณนี้ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์อย่าปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้น 100% เผื่อใจไว้คลาดเคลื่อนบ้างสำหรับเหตุการณ์จริงและปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือถ้าคุณมีจิตศรัทธามากพอคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครที่อยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับคุณขอมาเราจัดให้นะใครที่อยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไปตลอดชีวิตคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่ ราชาถ้วย King of Cups ใจดีคนใจดี6เหรียญ Six of Pentacles สายบุญชัดๆใจดีมีเมตตา The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman มีระยะเวลามาเกี่ยวข้องThe Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้ คู่นี้ดีกองนี้ดี7เหรียญ Seven of Pentacles Temperance ใช้ชีวิตตามปกติเดี๋ยวดีเอง2ถ้วย Two of Cups มาพลังงานคู่รักมาเต็มและ3ถ้วย Three of Cups ยินดีล่วงหน้านะคุณกองที่3กองนี้ก็ดีมากอีกเช่นกันพลังงานดี ไม่มีไพ่เสียเลยต่อให้ติด Hangman ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะ Hangman เป็นเรื่องของระยะเวลาการรอคอยนิดๆหน่อยๆนะ การดูดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ โอเคคุณกองที่3คนที่อยากจะอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณตลอดชีวิตมีลักษณะแนวโน้มเป็นคนที่ ใจดีมีเมตตา เป็นสายบุญได้ด้วย สายบุญไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดแต่ก็สามารถเป็นไปได้เช่นกันเอาเป็นว่าคนที่มีจิตใจดีงามไม่เบียดเบียนผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นทำคุณงามความดียึดถือความถูกต้องอะไรแบบนี้เราเรียกเหมารวมว่าสายบุญได้หมดนะครับอย่างน้อยที่สุดต่อให้ไม่ต้องไปทำบุญไม่ต้องไปเข้าวัดไม่ต้องไปอะไรแต่มีจิตใจเมตตาจิตใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเพื่อนมนุษย์ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเองนี่ก็ถือเป็นสายบุญแล้วนะประเด็นแรก มีความใจดีด้วยหลายท่านอาจจะมีความอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลในจริตกิริยาด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมดนะครับนี่คือพลังงานรวมนะครับความราชาถ้วยคนที่สุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลสบายๆชิลๆ relax อะ relax นะชีวิตผ่อนคลาย ชอบทำบุญมีจิตใจเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครบถ้วนคนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมี Hangman มาติดไว้นิดนึงว่ากว่าจะได้เจอคนเนี้ยใช้เวลานานสักหน่อย กว่าจะได้เจอคนนี้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยแต่ก็ไม่แน่เพราะนี่คือพลังงานรวมในขณะที่ดูคลิปนี้วิดีโอนี้อยู่คุณอาจจะเจอเขาแล้วก็เป็นไปได้นะครับถูกไหมถูกลองดูนะ ตรงไม่ตรงถ้ารู้สึกตรงก็ดูต่อไปเป็นแนวทางถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือจะดูเพลินๆทุกกองก็ได้ไม่ได้มีข้อห้ามดูกับผมไม่ต้องซีเรียสดูเพลินๆเป็นแนวทางพอนะครับโอเคประมาณนี้ต่อกันเลยThe Hierophant มากอง3นี้ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกแล้วเป็นการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้เพราะคุณเองก็มีแนวโน้มที่จะเป็นคนลักษณะเดียวกันกับเขามีจิตใจดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นไม่คิดร้ายใครแล้วก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครไม่ทำความเดือดร้อนให้ตัวเองเช่นกันคุณมีลักษณะคล้ายกันเรียกว่าจริตตรงกันศีลเสมอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยจัดให้นะคู่นี้ควรจะคบหากัน คู่นี้ควรจะคบหากันควรจะได้ลงเอยกันอะไรประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่จะค่อยเป็นค่อยไป บางทีอาจจะดูเหมือนไม่ทันใจไม่ปุบปับฉับพลันทันใจแต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าความสัมพันธ์แบบนี้ดี ขอให้รู้ไว้เลยว่าความสัมพันธ์แบบนี้ดีไอ้ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยแหละจะได้ศึกษากันได้ทุกแง่มุมก่อนที่จะตัดสินใจลงไปว่าควรจะอยู่ด้วยกันไหมข้อดีเป็นยังไงอ้าวไม่ข้อดีนี่ไม่เท่าไหร่ข้อเสียเป็นยังไงรับกันได้ไหมนี่หรือจะแก้ไขปรับปรุงตัวกันได้ไหมประมาณนี้ข้อดีไม่เท่าไหร่ข้อเสียสำคัญที่สุดถ้ารับข้อเสียกันได้นิดๆหน่อยๆปล่อยผ่านหรือ ตั้งใจปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นก็ยิ่งดีแล้วการคบหาในลำดับถัดไปก็จะสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆโดยลำดับนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ค่อยๆโตดีที่สุดอย่าไปทางลัดเลยทางลัดมักจะมีกับดักเสมอผมย้ำอยู่ตลอดอะไรที่ได้มาง่ายๆได้มาเร็วเกินไปมักมีกับดักและจะ พบข้อเสียทีหลัง ใช้ชีวิตให้เป็นปกติบริหารจัดการชีวิตให้ดี คุณใช้ชีวิตตามปกติได้เลยไม่ว่าคนคนนี้จะเข้ามาแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่ขอให้คุณใช้ชีวิตตามปกติทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดธรรมชาติที่สุดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าก็จะเก็บมาเลยเกเรหรือว่า ในทางไม่ดีนะธรรมชาติในที่นี้ก็ต้องเป็นในทางที่ดีนะครับ ทำตัวเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองในทางที่ดีอะไรที่ไม่ดีที่รู้ตัวเองดึงสติไว้พยายามปรับปรุงแก้ไขนิสัยว่ากันไป คนเราแก้ไขได้บางคนอาจจะมีนิสัยบางอย่างเช่นใจร้อนหงุดหงิดหรือว่าเสียงดังปึงปังอะไรแบบนี้ชักสีหน้าอะไรแบบนี้เราสามารถแก้ไขได้เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นถ้าเรามีสติรู้เท่าทันตัวเองว่าเราอารมณ์เสียอยู่นะกิริยาแบบนี้มันไม่น่ารักนะลดลงได้ประมาณนี้ทำตัวให้เป็นธรรมชาติ balance ชีวิตดีๆแล้วเขาจะมาปลื้มคุณเองเขาจะมาชอบคุณเอง สองถ้วยออกมากองนี้ทายไม่ยากเลยคุณกับเขาคนลักษณะดังกล่าวมีพลังงานคู่รักมีความเป็นเนื้อคู่กันสูงมากถ้าถามถึงความเป็นเนื้อคู่คุณไม่ต้องไปคิดไกลถึงอดีตชาตินะว่าจะตามกันมาเกิดหรือไม่มันไกลเกินแล้วเป็นเรื่องความเชื่อด้วยเอาจริงเรื่องความเชื่อมีได้แต่อย่าไปคิดเยอะเอาปัจจุบันที่เห็นอยู่เนี่ยแหละ ว่าเราคบใครแล้วสบายใจไหมคนคนไหนที่มีโอกาสจะเป็นคู่ของเราผมเน้นย้ำเสมอไม่ว่าจะเป็นดวงรวมหรือท่านที่มาดูดวงส่วนตัวว่าคบใครแล้วสบายใจแทบจะไม่มีปัญหาเลยมีแนวโน้มไปในทางเดียวกันแบบนี้เนี่ยแหละความเป็นคู่แต่ถ้าคบใครแล้วเครียดรู้สึกไม่ใช่ตังหงิดใจตลอดเวลาระแวงสงสัยตลอดเวลาทำให้จิตใจว้าวุ่นนะไม่ใช่ละลองสังเกตดูนะครับผมแนะนำอยู่เสมอนะความสองถ้วยความเป็นคู่ความเป็นคู่ครองสูงมากกองนี้ ถ้าคุณกับเขาคบกันไปได้ดีๆบริหารจัดการชีวิตร่วมกันได้ดีๆมีโอกาสยินดีร่วมกันสามถ้วยมาในความหมายของคู่รักคือมีโอกาสลงเอยนะบางคู่มีโอกาสได้มีลูกด้วยสามถ้วยเนี่ยความยินดีใดๆที่เกิดขึ้น1คบหากันก็ยินดี2ตกลงอยู่ด้วยกันก็ยินดี3สร้างครอบครัวมีลูกก็ยินดี3ถ้วยคือความยินดีแน่นอนภาพผู้คนเฉลิมฉลองชูถ้วยขึ้นมาด้วยความยินดีร่วมกันคุณกับเขาจะได้มีความยินดีร่วมกันนะครับกับคนลักษณะดังกล่าวกับหัวข้อนี้ที่ว่าใครอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณตลอดชีวิตคนใจดีมีเมตตาดังกล่าวลองไปสังเกตดูว่าตอนนี้เจอหรือยังถ้าเจอแล้วจะคบกันแบบไหนจะรักษากันไว้ยังไงลองไปพิจารณาดูนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ใช้เป็นแนวทางพอที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติจริงและตัวคุณเองว่าจะบริหารจัดการชีวิตและความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับขอให้โชคดีครับผมโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับขอบคุณมากๆเลยเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เกตดูนะครับ ผมแนะนำอยู่เสมอนะ ความสองถ้วยความเป็นคู่ความเป็นคู่ครองสูงมากกองนี้ ถ้าคุณกับเขาคบกันไปได้ดีบริหารจัดการชีวิตร่วมกันได้ดีๆมีโอกาสยินดีร่วมกันสามถ้วยมาในความหมายของคู่รักคือมีโอกาสลงเอยนะบางคู่มีโอกาสได้มีลูกด้วยสามถ้วยเนี่ยความยินดีใดๆที่เกิดขึ้นหนึ่งคบหากันก็ยินดีสองตกลงอยู่ด้วยกันก็ยินดีสามสร้างครอบครัวมีลูกก็ยินดีสามถ้วยคือความยินดีแน่นอนภาพผู้คนเฉลิมฉลองชูถ้วยขึ้นมาคือความยินดีร่วมกัน คุณกับเขาจะได้มีความยินดีร่วมกันนะครับกับคนลักษณะดังกล่าวหัวข้อนี้ที่ว่าใครอยากอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณไป